อันนี้คือกาแฟเนาะนะครับ นี่คือกาแฟนะ กินแล้วหุ่นดีหุ่นเฟียวยังไงเนาะ ก็มาลองดูเนาะ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะครับหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันเลยเนาะนะครับ หน้าตาข้างในจะเป็นยังไงเนาะนะครับ ปึ๊บตัดเลยเนาะนะครับ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะ นะครับ อยากหุ่นดีหุ่นเฟียวอยากยังไงก็ต้องลองไม่ลองไม่รู้เนาะ นะครับ ไม่ดูไม่เห็นเออใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองเลยเนาะนะครับลองเลย นี่เลยเนาะนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ หน้าตานะครับ นี่เลยเทลงมาแล้ว นี่เทลงมา หน้าตาซองกาแฟเป็นอย่างนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายก่ายกองครับ แต่ที่จริงแล้วสิบห้าซองนะครับนี่นะครับ นะอยู่บนโต๊ะเรานี่เลยเนาะนะครับ สิบห้าซองนะครับ นะครับ ชุบชุบนะครับ สนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวจิ้มไปดูที่ลิงก์เราเนาะนะครับ ใส่กล่องไว้ก่อนนะสิบห้าซองนะครับสิบห้าซองครับ ใส่ยัดยัดไว้นี่เลย หน้าตานี่นะครับ ของดี มีจริงไหมต้องลองครับ